สวัสดีค่ะ กิจกรรมเสริม ฝึกอ่าน และคัดตัวอักษรนะคะ ในวันนี้เด็กๆมาดูกันเลยค่ะ คุณนัทจะพาเด็กๆนะคะ ฝึกคัด แล้วก็เขียนตัวอักษรอะไรบ้าง มาดูคำแรกกันนะคะ ภาพแรกก็คือ ภาพอะไรเอ่ย ภาพลูกบอลนะคะ เปิดมาหน้าที่ 14 นะคะ ลูกจะเจอภาพลูกบอลนะคะ เราจะมาเริ่มเขียนกันเลยตัวแรกนะคะ วิธีการเขียนตัวแรก นักเรียนดูดีๆนะ เพื่อนักเรียนจะได้เขียนได้ถูกต้องนะ ลากเส้นตรงลงมา โค้ง แล้วก็โค้ง อ่านด้วยค่ะ B เขียนเสร็จพูดด้วย A L L ball ลูกบอลนะคะ ball ลูกบอล เอาใหม่ค่ะ เขียนใหม่นะ ดูใหม่นะ B เขียนแบบนี้นะคะ ตัว B A L L อ่านว่า ball แปลว่าลูกบอลนะคะ ตัว A คุณนัทเขียนไม่สวย ขอเขียนใหม่นะคะ คุณนัทใช้ปากกาเขียนบนกระจก มันก็เลยแบบไม่ มันลื่นนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ B A L L ball ลูกบอลนะคะ B A L L ball ลูกบอลนะคะ B A L L ball ลูกบอลนะคะ เขียนไปพูดไปนะลูกจะได้จำคำศัพท์ได้จำตัวอักษรได้ B A L L ball ลูกบอลนะคะ ต่อมามาถึงคำศัพท์ตัวที่สองวันนี้ ภาพนี้อะไรเอ่ย กระป๋องภาษาอังกฤษมาดูกันค่ะ C A N can กระป๋อง เขียนตัว C เสร็จพูดเลย C เขียนตัว A เสร็จพูดเลย A เขียนตัว N เสร็จพูด N อ่านว่า C A N can กระป๋อง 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 เห็นไหมคะ เขียนตัวไหนพูดตัวนั้นนะลูกนะ อ่ะ ต่อมา มาดูค่ะ ต่อมาก็จะเป็น pan กระทะนะคะ ถึงตัว pan กระทะ ตัว P ลากลงมาแบบนี้นะคะ P แล้วก็โค้งจากบนลงล่าง P A N pan กระทะ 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 เขียนหน้า 14 เสร็จแล้วนะคะ เด็กเลื่อนไปตรงหน้าอะไรเอ่ย หน้าที่ 15 นะคะ มาดูกันหน้าที่ 15 เป็นยังไง ตัวแรกของหน้าที่ 15 นะคะ ก็คือ ตัวนี้หมวกแก๊ปนะคะ หมวกแก๊ปภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cap หมวกแก๊ปนะคะ อ้าว ดูนะคะ เขียนตัว C ก่อนนะ C อุ๊ย ถ้าเด็กๆเขียนไม่ตรง เด็กๆลบแล้วก็เขียนใหม่นะ เอาใหม่ C A P cap หมวกแก๊ป C ไม่ตรงอีกแล้ว C A P cap หมวกแก๊ปนะคะ C A P cap หมวกแก๊ป C A P cap หมวกแก๊ปนะคะ ตัวนี้ไม่ตรง โอเคค่ะ ต่อมา แถวสุดท้ายแล้ว C A P cap หมวกแก๊ป C A P cap หมวกแก๊ปนะคะ ต่อมา ภาพนี้ hat หมวกนะคะ hat หมวก H A T hat หมวกนะคะ H A T hat หมวก H A T hat หมวก เด็กๆ ดูวิธีการลากเส้นของครูนัทนะคะ จะได้เขียนได้ถูกวิธี H A T hat หมวก H A T hat หมวก H A T hat หมวก ดูต่อนะคะ ดูต่อ ถึงตัวไหนแล้ว ต่อมา ภาพสุดท้ายก็คือ ภาพสุดท้ายก็คือ เสื่อ เสื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า mat เสื่อนะคะ อ้าว M เขียนตัว M ก่อนเลยนะ M A T mat เสื่อ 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 เมื่อเด็กเขียนเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมอ่านคำศัพท์ส่งครูด้วยนะ เวลาการอ่านของเด็กนะคะ ให้ฝึกอ่าน อ่านคำศัพท์ละสองครั้ง อย่างเช่น B A L L ball ลูกบอล B A L L ball ลูกบอล แล้วก็มาอ่าน C A N can กระป๋อง C A N can กระป๋อง แล้วก็มาอ่าน P A N pan กระทะ P A N pan กระทะ แล้วก็มาอ่าน C A P cap หมวกแก๊ป C A P cap หมวกแก๊ป แล้วก็เลื่อนมาอ่าน H A T hat หมวก H A T hat หมวก แล้วตัวสุดท้ายก็เหมือนเดิมนะคะ อ่านสองครั้งเหมือนกัน M A T mat เสื่อ M A T mat เสื่อนะคะ หลังจากเขียนอย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพส่งมาให้ครูนัทด้วยนะสำหรับวันนี้ กิจกรรมเสริมทักษะฝึกอ่านและคัดอังกฤษก็จบเท่านี้นะคะลูก สวัสดี